ดูบอลโลกรู้สึกคันไม้คันมือว่ะอยากเตะบอลเหมือนเมสซี่มั้งอ่ะเฮ้ยเราไปเตะบอลกันไหม
เออว่ะ เออ เออ ได้ได้ได้ไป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 
เฮ้ยไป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 เดี๋ยวเราไปหาลูกบอลกันนะไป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 ลูกบอลเนี้ยมันเบาเกินไปเตะแล้วอ่ะมันจะเข้าโกลง่ายเกินไปมีของดีอยู่
ได้ได้ได้
<laughs> เดี๋ยวเจอ เป็นไงคิวเที่ยวสนุกไหมวันนี้
เออสนุกมากเลยพี่เนี่ยโคตรมันอ่ะ
เออใช่โคตรสนุกอะเฮ้ยไม่พอนะตอนนี้เริ่มเมื่อยเนื้อเมื่อยตัวแล้วเออ
เออ เออ เฮ้ยเสียงอะไรวะใช่เสียงอะไรอ่ะ
อ๋อจริงสิวันนี้มีฟุตบอลโลกนี่หว่าคนก็คงเชียร์บอลกันเอองั้นเราไปดูฟุตบอลโลกกันบ้างไหมเออเอาดิไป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 
ไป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 ดูกัน ไปไปไป
ไปดูกันไปดูกันเร็ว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 นี่เดี๋ยวไม่ทันเดี๋ยวไม่ทัน
เดี๋ยว เปิดเลยลูกเปิดเลยเปิดเลย
สวัสดีครับคุณผู้ชมทางบ้าน ยินดีต้อนรับสู่ฟุตบอลโลกปี สองพันยี่สิบสอง และคู่เตะของเราในค่ำคืนนี้นั่นก็คือประเทศอาร์เจนตินาและโปรตุเกส คุณผู้ชมทางบ้านเชียร์ทีมไหนคอมเมนต์มาได้เลยนะครับ
อีคิวเชียร์ทีมอะไร
โปรตุเกสสิ
พี่เชียร์อาร์เจนตินานี่เมสซี่ของพี่นี่เป็นไงล่ะอย่างเท่เลยเนี่ยเห็นไหม
เออ เอาดิแข่งกันน่ะเออ ดูดูดิ
เออ
เอาละครับ ลูกนำโด่งมาแล้วครับคุณผู้ชม เรียบร้อยครับหนึ่งประตูต่อศูนย์เมสซี่จากอาร์เจนตินา
เย้ แล้วหนึ่งศูนย์
อะไรวะโอ
โอ้อะไรอ่ะโปรตุเกสอะไรของอีคิวโอ้โหโคตรกากเลยอ่ะโอ้โหเป็นไงล่ะโอ้ยไม่เอาจริง
้ เอาจริงไงเดี๋ยวเราเอาจริงก่อน บอกเลย
กระจอกกระจอก
รถตีนำเสนอหนึ่งนำนำเสมอหนึ่งหนึ่ง
นี่เมสซี่ตัวอย่างนะครับ
Five minutes later.
ดูบอลโลกรู้สึกคันไม้คันมือว่ะ
เออว่ะ
อยากเตะบอลเหมือนเมสซี่มั้งอ่ะเฮ้ยเราไปเตะบอลกันไหมเฮ้ยไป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 เดี๋ยวเราไปหาลูกบอลกันนะไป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 
เออ เออ ได้ได้ได้ไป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  ได้ได้ได้ เดี๋ยวรอรอนี่
เอ๊ลูกบอลที่พ่อเติ้ลซื้อให้เขาก่อนอยู่ไหนนะใครแอบเอาไปเล่นหรือเปล่าเนี่ยไหนนะเนี่ย ลูกบอลลูกบอลลูกบอล
Two thousand years later.
เฮ้ยนี่ไงเจอแล้วลูกบอลของพ่อเติ้ลอีคิวเจอแล้วอีคิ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 วคิวเจอลูกบอลแล้วเว้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไร เจอแล้วเหรอเย
เออไปเล่นด้วยกันเลยไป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 
้ ไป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 
ไปเลยกันไปเลยกันเร็ว เดี๋ยวเราเป็นโกนะอีคิวเป็นคนเตะนะ
เฮ้ย ได้
เอาเลยเพื่อน
พี่รู้หรือเปล่าผมเนี่ยแชมป์ฟุตบอลโรงเรียนล้านสมัย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคอเป็นไรอ่ะ
เอาเหรอเอาเหรอ
เอ้ยอ๋อเออก็อย่างนั้นสิ
ล้านสมัยฟุตบอลโรงเรียนอ่ะ
เออมาเถอะจะร้อยล้านจะกี่สมัยก็ช่างเถอะไม่กลัวอยู่แล้วนะเลยมาเลยนะจริงมาเลยมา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 
เอานะย่าตายห่าข้าศึกบุก
เอาก็ไปขี้ดิ
เดี๋ยวมานะเดี๋ยวมาเดี๋ยวมาเดี๋ยวมา
เออได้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 เออเดี๋ยวรอนะเดี๋ยวรอเดี๋ยวรอเออ รอเวลานี้มานานแล้วอีคิวลูกบอลเนี้ยมันเบาเกินไปเตะแล้วอ่ะมันจะเข้าโกลง่ายเกินไปมีของดีอยู่ <laughs> เดี๋ยวเจอ น่านี่ไง โอ้ยหนักมากเลยเนี่ยเราจำได้ว่าพ่อเติ้ลเอาปูนใส่ไว้ข้างในเอาไว้กันรถไหลเสร็จเราแน่อีคิว เอ๊ะ โอ้ยโอ้ยโคตรหนักเลย ลูกนี้มันเบาไม่ต้องใช้ อืมเสร็จเราแน่
Two thousand years later.
มาแล้วพี่เนี่ยมาแล้วพี่ที่เสร็จแล้ว
มากินเด็กก็มาดิมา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 ไม่กลัวอยู่แล้ว <laughs> มาดิมาดิ
เอานะ
เอาเลย
ย่า
เอาเลย
อ่าพี่จะทำอะไรเนี่ยพี่ โอ้ยขาหักแล้วเนี่ย
ฮะอะไรนะขาหักเหรอ มันไม่ใช่ฟุตบอลเว้ยมันคือปูน
พี่แกล้งผมเหรอนี่จำไว้นะพี่เนี่ยผมจะเอาคืนโอ้ยไปโรงพยาบาลก่อน
สะใจเว้ย